ภายในงานท่านประธานสงฆ์นำสาธุชนสวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร สวดรัตนสูตร และสวดสรรเสริญพระมงคลเทพมุนี สด จนฺทสโร พระผู้ปราบมาร พร้อมทั้งนำปฏิบัติธรรมตามเสียงนำนั่งของหลวงพ่อธัมมชโย ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีอาราธนาศีลห้า พร้อมกันนี้คณะสงฆ์ก็ได้ประกอบพิธีอุทิศส่วนกุศลให้กับดร.วิเชียร วงศ์ชัยพฤกษ์ และกัลยาณมิตรประพิน Kilpatric จากนั้นเป็นพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรสุธิดา กัลยาณมิตรมติ กัลยาณมิตรสยาม วรวุฒิพุทธิพงศ์ เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้คณะเจ้าภาพก็ได้ทอดผ้าบังสุกุล และถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์ และในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ให้ข้อคิดในการสร้างบารมี ก่อนที่จะได้ร่วมพิธีตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่คณะสงฆ์ ภายหลังเสร็จสิ้นพิธีกรรมงานบุญ สาธุชนทุกท่านต่างปลาบปลื้มที่ได้มาสั่งสมบุญร่วมกันในครั้งนี้ค่ะ